ไปถึงอีกหนึ่งกิจกรรมที่กระตุ้นในเรื่องของการท่องเที่ยวกันบ้างค่ะ โดยตอนนี้นะคะททท.ก็ชวนพี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี ร่วมโหวตให้อุทยานธรรมเขานาในหลวง ในแคมเปญ Unseen New Chapter ปักหมุดมุมใหม่เปิดไทยมุมต่างค่ะ นางสาวนันทวรรณสิริโภคภัทรค่ะผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุราษฎร์ธานี ก็ได้กล่าวว่าททท.เดินหน้าส่งเสริมปีท่องเที่ยวไทย 2566 มุ่งมั่นสร้างตำนานการเดินทางท่องเที่ยวบทใหม่ ที่จะเป็นไทยเที่ยวไทย Limited Edition ด้วยเมนูประสบการณ์มิติใหม่ที่มีความหลากหลาย จึงกำหนดเปิดตัวแคมเปญ Unseen New Chapter ปักหมุดมุมใหม่เปิดไทยมุมต่าง เตรียมค้นหาแหล่งท่องเที่ยวสุด Amazing แห่งใหม่ทั่วประเทศ เพื่อร่วมส่งมอบประสบการณ์ท่องเที่ยวมุมมองใหม่ที่แตกต่างกว่าที่เคย รวมทั้งช่วยกระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศ เพิ่มอัตราการเข้าพัก กระจายรายได้สู่ฐานราก และเพิ่มสภาพคล่องแก่ผู้ประกอบการท่องเที่ยวท้องถิ่นได้เป็นอย่างดี
แคมเปญนี้ถือเป็นมิติใหม่ของการท่องเที่ยวที่ททท.ชวนคนไทยร่วมคัดเลือกแหล่งท่องเที่ยว Unseen New Chapter โดยนำเสนอแหล่งท่องเที่ยว 77 แหล่งจาก 77 จังหวัดทั่วประเทศ กล่าวคือ 1 แหล่งท่องเที่ยวต่อจังหวัดที่ได้รับการคัดเลือกจากคณะกรรมการและผู้ทรงคุณวุฒิจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ประกอบด้วยสำนักงานททท. 45 แห่งทั่วประเทศ ผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของแต่ละจังหวัด โดยมีเกณฑ์คุณสมบัติสำคัญได้แก่การเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีเรื่องราวน่าสนใจ แต่ยังไม่เป็นที่รู้จักในวงกว้าง มีศักยภาพหลากหลายและสวยงาม มีระบบการบริหารจัดการด้านการท่องเที่ยวที่ดี การเดินทางเข้าถึงได้สะดวก และไม่เคยได้รับการคัดเลือกเป็นแหล่งท่องเที่ยว Unseen และ Unseen New Series มาก่อนครับ
นางสาวนันทวรรณนะคะยังกล่าวเพิ่มค่ะว่าในส่วนของจังหวัดสุราษฎร์ธานีททท.ได้เสนออุทยานธรรมเขานาในหลวงเป็น Unseen New Chapter ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพื่อให้สถานที่ดังกล่าวได้เป็นที่รู้จักในวงกว้าง จึงอยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีทุกท่านค่ะร่วมกันโหวตอุทยานธรรมเขานาในหลวงให้เป็น Unseen New Chapter แห่งใหม่ของประเทศไทยซึ่งสามารถโหวตกันได้นะคะผ่านทางเว็บไซต์ www.tourismthailand.org/unseennewchapter หรือว่าคุณผู้ชมสามารถสแกน QR Code ด้านล่างในเว็บไซต์ได้นะคะโดยสามารถร่วมโหวตได้ตั้งแต่วันที่ 22 พฤษภาคมจนถึง 18 มิถุนายน 2566 และจะกำหนดประกาศผลอย่างเป็นทางการในวันที่ 27 มิถุนายน 2566 ค่ะ ก็เชื่อเหลือเกินว่าตอนนี้หลายๆท่านอาจจะมีการแอบลุ้นแล้วก็ร่วมโหวตกันบ้างแล้วนะคะคุณผู้ชมมีใจให้จังหวัดไหนก็สามารถไปร่วมโหวตกันได้เลยค่ะ